สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวเด้อครับเด้อ ผัดคะน้าใส่หมูพี่น้อง คะน้า หมูที่หั่นไว้แล้วพี่น้อง มา ก่อนอื่นกะเทน้ำมันลงไปพี่น้อง โอเค ปรับไฟ น้ำมันเดือดพี่น้อง กระเทียมพริกที่เตรียมไว้พี่น้อง เทลงไป คนๆ ให้เข้ากันพี่น้อง หอมเลย หอมเลย หอมพริกกระเทียมเลยบัดนี้ เทหมูที่เราเตรียมไว้ลงไป โอ้ หอมคักบัดนี้ อ้าว คนให้เข้ากันทีนี้ครับผม ผงนัว ผงนัวจักหน่อยหนึ่ง อย่าใส่หลาย โอเค อ้าว ชูรส ชูรสจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็น้ำตาลจักหน่อยหนึ่ง ใส่หลายบ่ได้ เดี๋ยวหวาน ซอส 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 เทลงไป ซอสหอย แล้วก็สุดท้ายน้ำปลาครับผม ใส่เยอะบ่ได้เด้อ เดี๋ยวสิเค็มพี่น้อง คนให้เข้ากันทีนี้ นี่ติละตอนหมู เฮ้ย น่ากินบ่ นะ เราก็เอาคะน้าที่เราเตรียมไว้ หั่นไว้ เอาลงไปครับผม ก็คนให้ทั่วกันคือเก่า คนให้เข้ากันนะครับผม หอมคัก หอมคักเลยครับผม ผู้ใดมักผักหลายก็ใส่หลายๆ เลยเด้อ ผู้ใดมักหมูหลายก็ใส่หลายๆ ก็แล้วแต่ความชอบเด้อครับเด้อ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย มักอิหยังก็ใส่ไปโลด หอม มึงติล่ะพี่น้อง พี่น้อง มึงติล่ะ อุ้ย น่ากินบ่ นะ เอ้ย เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับผม คะน้าหมูสดพี่น้อง มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกัน ผู้ใดสิมาก็มาเด้อ เอิ้นเอาเด้อ เอิ้นเอาเด้อ